เออใช่
เออ ใช่
เอาไปเข้าใจว่ามันเท่ากันอะตอนแรกอะ
เออเพิ่งเห็นเนี่ยมินเมย์มากเลยอะ
เออเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ถ้าลงไปอะไร เราเกิดอะไรขึ้น
ไม่ถ้าลงก็ไต่ขึ้นได้
เออมีรถไฟ
มันลึกมากเลยนะแต่ว่า
เออมัน
เขาขุดไว้ทำไมแสดงว่ามีคนตกแล้ว
ตกแล้ว
แล้วเดี๋ยวมันรู้ออกมา
อืม
ไซบีเรียนฮัสกี้
งานหมาเมื่อวาน
ไม่ได้ถ่ายข้างล่างเมื่อกี้ เข้าใจว่ายังไม่เสร็จไง
หมอติงบอกแชร์ location หน่อย
เฮ้ย
จบแล้วโอ้
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
หมอติงแกเพิ่งมาตอนเที่ยงไง
ไม่บอกว่าไม่ทันแล้ว
หมอติงเพิ่งกลับมาจากเยอรมัน
พี่ติ่งเพิ่งลงมาจากเครื่องบิน
สงสัยบ้าจะอดของฝากแล้ววันนี้
พี่เต้มาทันไว้ประมาณนั้น อ้าวกลับมาเหรอ
พี่เต้มาทันแล้ว
กลับมา
เอาไงวะหมอติงเป็นไงแล้วอะ ได้มีโทรศัพท์เครื่องวะ
เออโทรหาหมอติงไอ้ที่ยืนนะ
เสียเปี้ยมเลย
ตีเบอร์อะไรแล้วอ่ะ
ไม่รู้มีเบอร์อะไร
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตัวอะไรแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มีไหม
เคยโทรหาอะไรแต่ว่ามันนานแล้วอ่ะ ปกติไม่ได้เจอ
ไม่มีเลย เออเออโฟกัสอะไรกระจกเหรอ
ทำไมทำไมยืนนั่นน่ะ
มืดอะมันย้อนแสง
เอ๊ะจะถ่ายใครคะ ไว้อยู่ทางนี้ค่ะ มันมืดไง
ย้อนแสงอะอยู่ตรงไหนใบก็มืดอะ
มืดเหมือนกันอะ
เฮ้ย
จริง
ใบจะดูกล้องพี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวตกลงไปหรอก